อยากให้เธอรู้ รักที่มีอยู่ เก็บในใจมาแสนนาน เก็บมันอยู่จนล้นใจ ไม่เคยให้ใครรู้รักที่มีให้ แต่เชื่อเธอจากทั้งหัวใจ หมดทั้งข้างในให้เธอ รักเธอ ก็อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ
และแล้วเราก็ไปอยู่ในงาน Sunset Coffee Fest 2022 นะครับของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นแหล่งที่รวบรวมร้านกาแฟจากทั่วภาคตะวันตกนะกว่า 30 กว่าร้าน แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับ มีกาแฟที่เด็ดในจังหวัดกาญจนบุรี ที่เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญ และมีรสชาติของกาแฟที่มีความเอกลักษณ์ นั่นคือกาแฟ สาละวะ - ไล่โว่ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยครับ
ก็มาทำเรื่องกาแฟจังหวัดกาญจนบุรีก็ พอดีมีโครงการของจังหวัดกาญจนบุรีที่ทำเรื่อง ส่งเสริมให้เกษตรทำเรื่องกาแฟ เราก็ทางสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดกาญก็รับซื้อสารกาแฟแล้วมาแปรรูป เรารับซื้อสารกาแฟ ในราคาที่เป็นธรรม ในลักษณะ fair trade เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกร ได้สร้างรายได้ แล้วก็เอามาช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME และ MSME ในจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เพื่อนๆผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจกาแฟค่ะ เพราะกาแฟสาละวะ - ไล่โว่ ทุกคนก็จะงงๆกันเรื่องชื่อ สาละวะมาจากหมู่บ้านสาละวะในตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ เป็นหนึ่ง หมู่บ้าน ที่อยู่ในตำบลไล่โว่แล้วก็มีกาแฟ ที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ก็คือกาแฟเป็น Specialty Coffee แล้วเราดูแล้วกลุ่มที่ปลูก เม็ดกาแฟในหมู่บ้านเนี้ยค่ะเขามีความตั้งใจที่จะสร้างเป็น เหมือน เป็นรายได้ ซึ่งตอนแรกอาจจะเป็นรายได้เสริม แต่ตอนนี้พอทางจังหวัดกาญจนบุรีเข้าไปร่วมกันส่งเสริมให้องค์ความรู้เขาในเรื่องการปลูกเม็ดกาแฟการเก็บ เขาก็เลยคิดว่าเขาได้ราคาที่เป็นธรรม เขาก็มีความตั้งใจ ทางพวกเราก็เลยคิดว่าถ้าพวกเราเหมือนให้ราคาเขาด้วยความที่ เป็นธรรมเนี่ยเขาจะสร้างรายได้และมีความยั่งยืน แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำและอยู่กันอย่างสามัคคีในหมู่บ้านและชุมชนของเขา อยู่ไกลมากค่ะอยู่ในเขตทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ เข้าไปการเดินทางค่อนข้างจะลำบาก ก็ต้องใช้โฟร์วีลเข้าไป กาแฟนี้มันมี Specialty Coffee มีเอกลักษณ์ของกลิ่นผลไม้ไทย 1 ปีมี 1 ตัน อันนี้ถือว่าเป็น unique นะคะ กาแฟที่ได้เนี่ยกลุ่มชาวบ้านเนี่ยเขาได้การ ตากคัดเลือกสีและส่งมา และเรานำมาแปรรูป ฉะนั้น เม็ดสารกาแฟของเขาเนี่ยมีมวลเม็ดสารที่ดีมากค่ะ ฉะนั้นกาแฟนี่หาทานได้ยาก1 ปีคือ1 ตัน มีกลิ่นเฉพาะและก็ มีเอกลักษณ์เฉพาะ body ของกาแฟที่มีกลิ่นผลไม้ไทย virgin น่ะ
ได้รับคูปองแล้วนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ ผู้ประกอบการในทุกๆร้านค้าได้เลย ใช้สิทธิ์ให้หมดภายในวันนี้นะ เพราะว่าเก็บสะสมวันพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
เป็นไงบ้างครับกับ
กาแฟนี้ใช่ไหมคะ
ความรู้สึก ครับ
กาแฟนี้อร่อยค่ะ หอม และรสชาติจะนุ่มค่ะ เวลาทานเนี่ยจะทานเป็นลาเต้ แต่ลูกสาวเขาจะทานเป็น อเมริกาโน่ จะอร่อยค่ะหอมชื่นใจ ขอบคุณค่ะ
โอ้ก็
คือความหอมเนี่ยเวลาแค่เราเข้าเครื่องบดน่ะ คือกลิ่นเขาจะออกมาเลย
มันบดแล้ว
คือมันหอมอ่ะ
จริงๆเมล็ดพันธุ์พวกมันมาดี
ที่ไหน
ให้เธอ ได้รู้ จะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ ถ้าได้ยิน